อืม ฝนจะตกไหมเนาะเมฆครึมๆ พี่น้องลิง โอ้นี่มันนครลิง <laughs> คนเยอะมาก เขาโคตรสวยเลยครับผม ทอดยาวนะ อืม โคตรแข็งสลิม
ทำไมเธอกัดได้อะ
สวัสดีตอนเช้าครับผม ตอนนี้ก็ออกจากที่พักเรียบร้อยแล้ว เมื่อคืนก็ นอนอิ่มหนำสำราญ มาตอนเช้าก็ บุฟเฟ่กับข้าว จัดไข่กระทะไปแล้วก็ก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ข้าวต้มจัดไปสามอย่างครับผม ตอนนี้ก็ กำลังจะเดินทางไปยังสถานที่ต่อไป ก็เดี๋ยวตามผมไปดูกันครับว่าไอ้ที่ที่ผมจะไปนี่เป็นยังไงก็ทริปนี้ก็เป็นทริป เที่ยวในจังหวัดราชบุรีนะครับก็นี่ก็เป็น ครั้งแรกของผมเลยแหละกับการมาเที่ยวราชบุรี เมื่อคืนก็ เหมือนฝนจะตกแต่ก็ไม่ตก Ford Ranger ดุดันไม่เกรงใจใคร ไอ้เสียงพอได้ปะครับ ป่ะเดี๋ยวเราน่าจะไปที่เขาลูกนู้นนั่นผม จะไปดูกันว่าที่ตรงนั้นมันคืออะไร อีก อีกสามนาทีถึงที่หมายครับ ก็ออกจากที่พักมาไม่ไกลนะครับก็ได้มีที่เที่ยว เป็นอุทยานเขางูชื่อ หรือเป็นงูกิงกอง งูกิงกองสับปะรงกองแกงสนองบแรงบแรงแบบ <laughs> พูดไปเรื่อยนะ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอยังที่หมายเลยครับผม อุทยาน เขางู อ๋อ ไปได้ใช่ไหม
พอมาถึงยังจุดหมายตรงนี้ก็เกิดความลังเลครับว่าจะเข้าไปยังอุทยานหรือเปล่า หรือว่าจะไปที่ตรงไหนดี ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเออมีจุดจุดหนึ่งนี่หว่าที่เราอยากจะไป นั่นก็คือมุมลัก มุมลัก มุมลักอะไรวะ มุมลับเขางูครับผม เออ นั่นแหละ ก็เลยเปลี่ยนจุดหมายว่าจะไปที่มุมลับเขางูครับ ก็เดี๋ยวปักหมุดใหม่แล้วก็เดินทางไปครับ มันก็อยู่ภายในอุทยานเขางูนี่แหละครับ อยู่ไม่ไกลกันนัก ก็ขับรถอีกแป๊บนึงก็น่าจะถึงครับผม เดี๋ยวก็ตามไปดูกันครับ
เจอลิงอีกแล้ว <laughs> พี่น้องลิง โอ้ยนี่มันนครลิง <laughs> ถึงกับที่หมาย มุมลับๆ ลับจริงหรือเปล่า ถ้าลับจริงเนี่ยมันต้องหาไม่เจอเนี่ยมันยังหาเจออยู่แสดงว่าไม่ลับ <laughs> มันมีอะไรไหม บาย โอ้ หน้าผาสูง อืม
มาถึงกันแล้วนะครับ กับจุดเช็คอินจุดแรกในวันนี้ของผมนะครับ สถานที่ตรงนี้มีชื่อว่ามุมลับเขางูนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีไฮไลท์สวยๆ มีจุดถ่ายรูปสวยๆเลยนะครับ แล้วก็ยังมีเป็นร้านกาแฟเล็กๆแบบนี้ครับ ที่อยู่บนรถน่ารักน่ารักเลยครับ ให้ได้สั่งกินให้ได้สั่งของดื่ม ให้ได้ถ่ายรูปครับ ก็นักท่องเที่ยวก็จะแวะเวียนกันเข้ามาที่นี่ไม่ขาดสายแหละครับ ทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆ ก็เป็นสถานที่ไม่ได้กว้างขวางมากนักนะครับ ก็มีที่จอดรถพอประมาณนึง ก็เดี๋ยวไปชมวิวถ่ายรูปตามฉบับนักท่องเที่ยวอย่างเราครับผม
ต้องมีเรือนะ มีเรือพายนะ
อยู่กลางย่านแบบเหมือนจะไม่ไปหมายถึงว่าไม่ไปอะแบบว่าอยู่กลางน้ำอย่างเงี้ย
โอ้ย ดูหินก้อนนั้นน่ากลัวจังเลย
มันดูมันสอๆนะ
เออ แบบ
อืมสอมากๆค่ะ
เผื่อมันกลิ้งลงมา
ดูอันนั้นคานดูอันที่ล็อกอยู่ตรง
เออ
ๆอืมดูน่ากลัว
ออกเดินทางกันต่ออีกแล้วหลังจากเมื่อกี้ที่ไปเที่ยวตรงเขางูมาแล้วก็ไปตรงมุมลับๆตรงเขางูนะครับ ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปยังตลาดโป๊ะปอยครับผม ก็กะว่าจะไปกินข้าวเที่ยงที่นู่นนะครับ ฝาก ฝากตามกันไปดูด้วยนะครับ เดินทางกันต่อยาวๆ ประมาณ ห้าสิบนาที ลุย เขาโคตรสวยเลยครับผม ทอดยาวไปข้างหน้า ท้องฟ้า ภูเขา ก้อนเมฆ ถนน บิดมอไซค์ครับผม <laughs> ชิวๆดีจังเลยวันนี้ ชอบจังเลยเวลาได้ขับมอไซค์ ต้นผักกระเฉดเอาไปเลี้ยงอะไรเลี้ยงแพะหรือเปล่า ก็ พอเริ่มเป็นเส้นทางมุ่งหน้าสู่อำเภอสวนผึ้ง ก็จะเห็นวิวทิวเขาสลับสับกับป่าหญ้าป่าไม้ไป สวยครับ พาตัวเองหนีออกจากสังคมมาอยู่กับวิวธรรมชาติอยู่บนมอไซค์อย่างนี้ก็มันมีความสุขอีกแบบหนึ่งเนาะ ถ้าคนที่ชื่นชอบจริงๆเขาจะรู้เลยว่าเออนี่แหละมันคือการพักผ่อน พักผ่อนสมองอะแต่ว่าคือร่างกายก็ยังคงทำงานอยู่เนาะ เพราะว่าร่างกายก็ยังใช้ขับรถ มันก็มีความเหนื่อยล้าแหละครับไม่ว่าจะทำอะไรให้ออกแรงมันก็มีเหนื่อยล้ามีเพลียบ้างครับ แต่แค่ว่ามันที่จริงๆก็คือส่วนสำคัญก็คือสมองเรานี่แหละสมองกับจิตใจเนาะ ที่อาจจะต้องมีการผ่อนคลายมันบ้าง รักษาดูแลมันให้ดีครับ อือฮึ feel แบบ ขับรถในเขาเนาะ บรรยากาศน่าจะดีดี เอา ถึงที่หมาย อันนี้วัดอะไรเนี่ย เพียบแล้วครับ อืม ถึงแล้ว ตลาดโอ๊ะปอย ตอนนี้หาที่จอดรถให้ได้ก่อน
เพราะเป็นการมาครั้งแรกนะครับ กับตรงนี้ตลาดโอ๊ะป่อย ก็เลยยังไม่รู้นะครับว่ารถมอไซค์เขาให้ไปจอดตรงไหน ก็เลิกลักเลิกลักหันซ้ายหันขวามองแหละครับว่าจะไปตรงไหนดี ไอ้รถก็ยิ่งเยอะๆอยู่ คนก็ยิ่งงงๆ ไม่รู้จะหันไปไหน หันซ้ายหันขวาควักคับควักคับไปมา เออ ก็มองไป เฮ้ย มันมีที่จอดอยู่ในวัดนี่หว่า โอเค มองเห็นที่จอดแล้ว สบายใจแล้ว เดี๋ยวไปหาที่จอดกัน
ถึงที่หมายแล้วครับ ตลาดโอ๊ะปอย ไป
อ๋อคือเขาปิดบ่ายเขาปิดบ่ายสองโมงครึ่ง
อ๋อ เออ แป๊บเดียวเขาก็ปิดแล้ว เพราะมันเป็นตอนเช้าเขามาจะใส่บาตร จะมาใส่บาตรตรงท่าน้ำตรงนั้นนะ โอ้โหล้มล้มล้ม คนเยอะมาก หึ โอ้ปอยโอ้ปอย โอ้ยเพียบเลยครับ ชิงชับชิงชับโม นี่น้องๆเขา นี่ไงส้มตำ เขาตำอยู่เนี่ย
เดินดูไหมมีร้านไหน
อองจุยจักรีส้มตำโอ้ชื่อเป็นภาษาอะไรนะ ภาษาพม่า เฮ้ยภาษาม้ง <laughs> นี่ขนมครก คนเยอะมาก เดินลัดเลาะไปเรื่อย นี่อะไรผัดไทย แม่สาวคุณจะกินอะไร ส้มตำ เอาดิ ไปหาส้มตำไก่ย่าง อ่องจุย อ่องจุย ฮะ ไอติมโบราณ หาที่นั่ง อืม โคตรแข็ง สลิม
ทำไมเธอกัดได้อะ
เป็นสลิมไม่ใช่ ไม่สลิมด้วย ก็เป็นเหมือนกัน
ก็หลังจากที่ได้เดินชมทั่วตลาดแล้วนะครับ ก็ได้กินข้าวกินหวานไปเป็นที่เรียบร้อย ราคาอาหารที่นี่ก็เป็นราคาปกติโดยทั่วไปแหละครับ มีทั้งของหวานของคาวของฝากเยอะแยะมากมายเลยครับ ก็กินเสร็จก็เดินย่อยชมบริเวณโดยทั่วไปของ ตลาดโอ๊ะป่อยตรงนี้สักหน่อยนะครับ มันก็มีโซนให้ถ่ายรูปบ้าง โซนของกินต่างๆนานานะครับ สำหรับที่ตลาดโอ๊ะป่อยนี่ งานฝีมือต่างๆนี่จะเห็นเด่นเลยคือเป็น เชือกถักแล้วก็มาร้อยเป็นอะไรเลือกอะไรก็ไม่รู้ ผมเรียกไม่ถูกเหมือนกัน แล้วก็มีอุโมงค์ต้นไผ่ตรงนี้ก็เดินชมมาเรื่อยครับ ดูไปเรื่อย ก็โดยรวมตลาดแห่งนี้ก็ค่อนข้างโอเคครับ สถานที่ก็มีให้นั่งอาจจะไม่ได้มากพอกับจำนวนคนที่มาเนาะ คือก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนเขาจะมากันเยอะแค่ไหน ก็โดยเฉพาะตลาดมันเปิดแค่เสาร์อาทิตย์ แล้วก็เปิดแค่ช่วง เจ็ดโมง ถึงเท่าไหร่นะ บ่ายสองก็ปิดแล้วครับ หลังจากนั้นก็ได้มา ชมน้องๆเขามาทำการแสดงนะครับ ก็ใคร ชื่นชอบตรงนี้ก็สามารถช่วยบริจาคน้องๆเป็นทุนการศึกษาเป็น อะไรต่างๆได้นะครับ ก็ใครผ่านไปผ่านมาแถวๆสวนผึ้งตรงเนี้ยก็ลองแวะมาชมได้นะครับ กับตลาดโอ๊ะป่อย เปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ มาลองแวะมาดูกันได้มาชมกันได้ครับ ของกินเยอะแยะมากมายอร่อยๆทั้งนั้นนะครับผม ลาแล้วนะโอ๊ะป่อย ไว้มีโอกาสจะมาใหม่ ตอนนี้เตรียมตัวเดินทางไปสถานที่ต่อไปครับผม
อีกหนึ่งนาทีถึงที่หมายครับผม โอ้ เนินตรงนั้นมีแต่ปลูกสับปะรดทั้งนั้นแหละมั้งเนี่ย เลย ป่าสน
ลำเนาไพร
นั่นมันป่าเขาหรือเปล่า อันนี้ป่าสน งามหลาย งามเป็นตาหน่าย